มาชมรถ Tiger นะครับ Tiger ปีสี่สอง มาถึงแล้วนะครับมาจากเชียงใหม่ อำเภอฝางนะครับ แต่เป็นตัวกระจกธรรมดาเนาะ แต่เป็นโฟวินนะครับ ภายในสวยครับ สีสันสวยงามนะแต่ไม่ได้ล้างนะครับยังเลอะอยู่ ดูดี คานหน้า น้ำนิ่งครับ นะครับครับ มาจากเชียงใหม่นะครับยังไม่ได้ดับเครื่องเนาะ นะครับ สีสัน สวยรอบคันครับ เหมาะเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนเนาะ ถ้าเอาวันนี้นะครับยางจะไม่ถอดเลยนะพี่ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่นะครับ สองพันยี่สิบสองนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนเนาะไม่เอี่ยมเลย พร้อมลุยครับโฟวินดี นะครับ ตามสภาพที่มองเห็นเลยนะครับ